เวลาคือของขวัญล้ำค่าที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เราหลายคนมักหมกมุ่นอยู่กับการไขว่คว้าหาเงินทอง ความสำเร็จและชื่อเสียง จนลืมไปว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนั้นกำลังค่อยๆ หมดไปทีละนิดนั่นคือเวลา เวลาเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด และไม่สามารถซื้อหาได้ เมื่อผ่านไปแล้วไม่มีวันย้อนกลับหลายครั้งที่เราต้องเสียใจภายหลังเมื่อนึกถึงโอกาสที่พลาดไป ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ไม่ได้ใช้กับครอบครัวการไม่ได้บอกรักคนสำคัญ หรือการผัดวันประกันพรุ่งในการทำตามความฝัน การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ไม่ได้หมายถึงต้องทำงานตลอดเวลาแต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมายอย่างแท้จริง 1. ใช้เวลากับครอบครัวและคนที่เรารัก ความทรงจำและความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งล้ำค่าที่เงินซื้อไม่ได้ 2. ลงทุนกับสุขภาพ การออกกำลังกายและดูแลสุขภาพคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะเวลาที่มีสุขภาพดีคือเวลาที่มีคุณภาพ 3. เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ทุกวันคือโอกาสที่จะเติบโต และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง 4. ทำในสิ่งที่รัก ชีวิตสั้นเกินกว่าจะทำในสิ่งที่เราไม่มีความสุข 5. ช่วยเหลือผู้อื่น การใช้เวลาเพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่คุณภาพชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันที่การเลือกใช้เวลานั้นอย่างไร ลองถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เราจะเลือกใช้เวลาที่เหลืออย่างไร คำตอบนี้อาจช่วยให้เราเห็นว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่แท้จริงในชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้เราทุกคนตระหนักว่าเวลาคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราได้รับมาจงใช้มันอย่างชาญฉลาด และมีความหมาย เพราะไม่มีใครรู้ว่าเราจะมีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ แต่เรามีอำนาจที่จะเลือกว่าจะใช้เวลาที่มีอยู่อย่างไร